ของร่างทรงกันก่อนแล้วกันนะช่วงแรกเนี่ยจะเป็นรีวิวนะครับของของร่างทรงเนาะ ก็ปั๊บอ่ะเดี๋ยวผมขอ นิดนิดนึงอ่ะ ก็ร่างทรงก็เป็นหนังของผู้กำกับคุณบรรจงนะฮะก็พี่โต้งบรรจง นะครับอันนี้เรียกพี่โต้งก็ไม่ได้มีความรู้จักอะไรกับแกส่วนตัวนะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนว่าไม่ก็ไม่ได้มีรู้จักอะไรส่วนตัวแต่ว่าชัตเตอร์กัวมุนโฮเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่ผมยังจดจำไว้ในใจนะเพราะเอ้ยมันสนุกมันบันเทิง ดูจบแล้วรู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่ คุณภาพอ่ะคือดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้มันผลงานคุณภาพ กัวมุนโฮจบก็ ก็ก็เจ๋งมากเลยนะชัตเตอร์เนี่ยผมผมจำได้แค่หักมุมกับ ฉากในห้องน้ำแต่ว่าถ้าจำได้ดูมาหลายปีแล้วจำได้เนี่ยถือว่าเจ๋งแต่กัวมุนโฮผมรู้สึกว่า เป็นหนึ่งในหนังแห่งความทรงจำสำหรับสำหรับผมเลยนะ เพราะฉะนั้นผลงานของแกเนี่ยผมก็แทบจะดูทุกเรื่องอ่ะเออยกเว้นแฝดเนี่ยแต่แฝดเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แล้วอันนี้อันนี้ยอมรับแฝดเนี่ยจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วในส่วนของร่างทรงเนี่ยก็ถ้าจำมันได้เป็นหนึ่งในผลงานที่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่ามันโอ้โหมีโปรดิวเซอร์เกาหลีมาช่วยนู่นนั่นนี่นะออกตัวอย่างมาแล้วก็ reaction อุ้ยเราก็กลัวน่ากลัวมีนู่นนั่นนี่เป็นแบบพูดถึงร่างทรงพูดถึงอีสานพูดถึงโอ้โหตำราตำเขาเรียกความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่เราไม่เคยเห็นเพราะว่าผมเป็นคนกรุงเทพเนาะความเชื่อบางอย่างผมก็ไม่มีความรู้เลยพูดงี้อะไม่มีความรู้เลยเพราะฉะนั้นมันเต็มไปด้วย detail ที่ เขาเรียกว่าเหมือนจะเข้าทางเราผมใช้คำพูดนี้เหมือนจะเข้าทางเรา ซึ่งพอไปดูเนี่ย เหมือนที่ผม ผมคิดเหมือนที่ใครหลายคนคิดผมคิดเหมือนกับ ทุกๆคนที่มีปัญหากับหนังเรื่องนี้เลยนะ คือ คุณเลือกวิธีเล่าผิด จริงๆคือเลือกวิธีเล่าผิดแล้ว มันเละ คือ ผมเนี่ยกำลังคิดว่า มันต้องทำองค์สามหรือเปล่า คือเขาอยากคือเขาอยากทำองค์สามมากหรือเปล่ามันต้องเล่าแบบนั้นเพราะว่า วิธีที่ที่จะเล่าแบบนั้นแบบม็อก พูดเลยดีกว่าเออวิธีเล่าหนังเนี่ยมันเล่าแบบสารคดีปลอมหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก mock mockumentary แต่ผมจะใช้คำว่าสารคดีปลอมนะเพื่อจะได้เพื่อจะได้ง่ายที่สุดในการทุกคนเข้าใจ แล้วผมพูดง่ายด้วยสารคดีปลอมเนี่ยคือการที่จะเลือกจะเล่าหนังเรื่องนั้นในรูปแบบของสารคดีซึ่งถามว่าเป็นเรื่องใหม่ไหมไม่ใช่เรื่องใหม่ ในซีรีส์ Netflix มีชื่ออะไรวะผมจำผมจำเป๊ะๆไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำแต่ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วกัน มันก็มีหนังที่เป็นแบบซีรีส์สารคดีปลอมเลยเป็นเรื่องแบบสืบสวนในโรงเรียนใครเป็นคน พ่นรูป รูปจูไว้ในโรงเรียนก็เป็นแบบสารคดีจริงจังไปตามหานู่นนั่นนี่เป็นเหมือนเกือบจะเป็น found footage อยู่แล้ว มันมีมันมีอะไรแบบนั้นอยู่ในนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหม่สารคดีปลอมแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยมันทำให้ effective ได้ไหมก็คงทำได้ แต่ ผู้กำกับและทีมงานและหลายๆคนเลือกที่จะ ไม่เดินเกมไปตามกฎนั้นผมใช้คำนี้ว่าไม่เดินเต็มไปตามกฎนั้น กฎนั้นที่ว่าเลยคือ คือถ้าคุณจะเป็นสารคดี คุณก็ต้องเป็นสารคดีแบบที่ทำให้เราเชื่อว่ามันเป็นสารคดีจริงๆอ่ะ คือการที่เราจะไปถ่ายอะไรบางอย่างได้ มันก็จะมี limit ของมันนึกออกไหมมันจะมี limit ว่าเฮ้ย คุณไปถ่ายได้เท่านี้นะ คุณจะไปแบบไปใกล้ subject หรือเรื่องราวที่มัน เดือดดาลคับแค้น เรื่องราวที่มันแบบเข้มข้นในครอบครัวเขาเนี่ย มันมันก็ควรจะต้องมีระยะห่างบางอย่างอยู่ คุณไม่ใช่หนังที่คุณจะสามารถที่จะไปถ่ายทำเขา เมาเหล้าได้แล้วก็ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้น คุณไม่สามารถที่จะไป ไปอยู่ใน moment ที่ มัน เป็นเรื่องครอบครัวจ๋าๆได้อะ คือผมมีความรู้สึกว่า พอตัวละครและกล้อง ไม่ใช่กล้องดิต้องตัวละครไม่ถูกกล้องสามารถที่จะไป ไปอยู่ตรงนั้นได้ ใน moment บาง moment แบบนั้นมันลดทอนความน่าเชื่อถือของเรื่องราวลงไปนั่นคือปัญหาหลักๆของหนังเรื่องนี้เลยนะ ช่วงต้นๆที่มันเป็นสารคดีจ๋าๆเลยอะผม happy เลยนะผมไม่ได้ติดปัญหาเลยการเป็นสารคดีผมผมรู้สึกว่าวิธีเล่ามันก็สนุกดีก็เล่าเป็นสารคดีมันมีข้อจำกัดนู่นนั่นนี่โน่นนั่นโน่นแต่หนังเรื่องนี้พอมันพอมันเริ่มมาตรงกลางเนี่ย มันเริ่มมีปัญหากับการเป็นหนังสารคดีแล้วความความรู้สึกของผมเลยคือ เฮ้ยถ้าคุณ ไม่ต้องการคุณรู้สึกว่าการสารคดีคือข้อจำกัดของการเล่าเรื่องของคุณ คุณก็ไม่ต้องทำสารคดีดิ คุณก็ทำเป็นหนังแบบเป็นหนังเลย เป็นหนังไปเลยนึกออกไหมเป็นหนังไปเลยอยากจะถ่ายสวยอยากจะมุมกล้องจะให้กล้องอยู่ในทุกโมเมนต์ของตัวละครก็ก็ทำไปเลย อยากมีฉากที่เป็นตอนกลางคืนก็ให้ตัวละครมันตั้งกล้องก็ตัวละครในเรื่องมันเป็นคนไปตั้งไปเลยแล้วก็เอามาดู ก็ได้ คือผมคือผมผมดูผมรู้สึกว่า เฮ้ยมึง มึงสร้างกฎ ขึ้นมาเองอะว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง แต่เดินไปเรื่อยๆมึงมึงเริ่มหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสีน้ำเงิน แล้วมึงจะให้กูกูเชื่อกูซื้อเรื่องราวในในนี้ได้ยังไงวะ พอยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ซื้อไม่ซื้อเรื่องราวคือไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เท่าไหร่ไอการที่ ไอการที่ตัวเองหลุดจากกฎที่ตัวเองเป็นคนสร้างที่ไม่มีใครบังคับให้สร้างนะ คือสร้างมาเองมึงล้อมรั้วมึงเขียนกฎขึ้นมาเองแล้วก็ฉีกกฎขึ้นมาเองไม่มีใครไม่มีใครบอกบอกว่าพี่ครับ พี่ต้องทำเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับไม่มีใครนะผมก็ไม่ได้บอกผมก็เออเอออยากเล่าเล่าตอนแรกเราก็ happy ตัวอักษรขึ้นก็อ่ะ happy ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรแต่พอมันเริ่มพอมันเริ่ม loose พอมันเริ่ม เลือกมีกฎพอมันเริ่มที่จะทำลายสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแล้วอ่ะความน่าเชื่อถือที่ตัวเองสร้างที่อุตส่าห์บิวว่าเฮ้ย กูเป็นกูเป็นสารคดีปลอมกูต้องสร้างให้มันน่าเชื่อถือมากๆให้คนอินให้คนเชื่อมากๆได้อ่ะ พอมันทำลายตัวเองตรงนั้นไปแล้วอ่ะ มันก็เริ่มที่จะทำให้เอฟเฟกต์ส่วนอื่นๆในเรื่องอ่ะ เอฟเฟกต์การแสดงโดยเฉพาะการแสดงของน้องที่เป็นน้องตัวละครนำในเรื่องน้องน้องผมไม่รู้ชื่อในเรื่องชื่อมิงอะ คือเอฟเฟกต์มากเพราะว่าน้องเขาต้องเล่นใหญ่ เล่นใหญ่แบบเล่นใหญ่มากๆเขาต้องเป็นหนุนเป็นนี่อาการออกแต่งน่องแต่งหน้าแบบหน้าซีดเนือดนะคือพอมันพอมันพอมันหักกฎของตัวเองในการเป็นสารคดีปลอมไปแล้วอะ ตอนนั้นผมผมอะไม่ไม่มี ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเริ่มฮา ผมเริ่มฮาจริงๆนะผมรู้สึกคือมันเริ่มจากการขำแบบนิดๆในใจเออ เฮ้ยมึงถ่ายกว้างเหรอวะเฮ้ยมึงไม่มึงกว้างเฮ้ยแล้วไอ้เหี้ย มันเริ่มรู้สึกว่า มันมันเริ่มสิ่งที่อยู่ในหัวผมไม่ใช่สนใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องที่มันโอ้ตึกโอ้น้องเขาแย่มากเลยโอ้น้องในชีวิตแย่มากโอ้ซึมซึมคือผมอะหัวผมอะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วผมผมไปอยู่ที่ว่าเฮ้ยตากล้องมันถ่ายยังไงวะเฮ้ยมันภาพแคบมันเฮ้ยมันดึงกว้างอย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ยมันไปถ่ายเหี้ยมัน เฮ้ยมันมี moment นี่โอ้โหมหัศจรรย์มากโอ้โหตากล้อง เชี่ยมันคือแบบ เราหัวสมองผมอะดันไปคิด ในแง่ตรงนั้นไปหมดแล้วอะคือเราไม่ได้คิดว่า story ที่เกิดขึ้นโอ้ยมันเข้มข้นมันน่ากลัวมากโอ้โหมีน้ำอะไรไม่รู้ไหลออกมาจากนิ้วโอ้โหน่ากลัวมากแต่เราคิดเฮียตากล้องแม่งไม่โวยวายนะมึงน้ำออกจากนิ้วขนาดนั้นไอ้เฮียมึงขนาดนี้มึงอะไรกับพวกมึงยังไม่นั่นกันอีกเหรอวะมันมันนี่ คือมัน มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ เราไม่ควรจะคิดอะนึกออกไหมมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่ควรจะไปคิด แต่เราคิดเพราะว่า เขาเลือกที่จะแหกกฎที่เขาสร้างขึ้นมาเองอะ คือสำหรับผมมันกลายเป็นว่า หนังมันไม่ได้ หนังมันไม่มีสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราได้ พอตรงนั้นไอ้ดราม่าการแสดงต่างๆที่สำหรับผมดูผมก็เลยรู้สึกว่า มันน่าเสียดายคือผมรู้สึกว่า element ต่างๆในเรื่องอ่ะมันมันน่าสนใจมากสำหรับผม ไม่ว่าจะเป็น ไอ้เรื่องราว background ตัวละครความเชื่อย่าบาหยันพิธีการต่างๆตรงช่วงต้นผมน่าสนใจน่าสนใจมาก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  แต่พอกลางกลางเรื่องที่มันเริ่มหลุดกรอบของตัวเองผมเริ่มรู้สึกว่า ความน่าเชื่อถือตรงนั้นมันมันมันสูญสลายไปแม้กระทั่งมิงเนี่ยที่เล่นในเรื่องผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเล่นดีแต่พอมันโดนกดทำลายตรงนี้ไปอ่ะมัน มันกลายเป็นตลกมันกลายเป็นเล่นเยอะมันกลายเป็นเล่นล้นจนเราแบบมีฉากหนึ่งที่มันหันมามองกล้องแบบ หันมามองกล้องแบบหันคนดูอ่ะแล้วก็เงียบคือคือน้ำโมเมนต์นั้นอ่ะผมรู้สึกว่าโอ้โหต้องเป็นฉากที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยผีหรือเปล่ากลัวหรือเปล่าแต่ผมแบบผมตลกอ่ะ <laughs> จริงๆผมรู้สึกแบบ โอ้ เอาอย่างนี้เลยเหรอให้แบบผมไปนึกถึงแล้วผมก็ดันไปนึกถึงฉากตอนตอนถ่ายทำก็บอกเออทำหน้ากูกลัวเออมองมาที่กล้องนะมองมองมองคือแบบ มันไม่ทำให้ผมรู้สึกแบบ เชื่อคือคือ ไม่รู้นะเพราะพอพอถ้าเป็นสารคดีจริงๆที่เป็นเรื่องจริงๆอ่ะเราจะมี mindset อยู่ในหัวอยู่แล้วมั้งว่ามันเป็นเรื่องจริง นึกออกไหมเรารู้อยู่แล้วเอ้ยแม่งเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถที่จะติดตามอะไรเพราะว่า mindset เราเป็นเรื่องจริงแต่พอพอเป็นเรื่องผีเรื่องวิญญาณเรื่องความเชื่อซึ่ง mindset เรื่องต้นอ่ะมันไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วเราเราเรากังขาเราการมีอยู่ของมันอยู่แล้วเหมือนหนังผีอ่ะถ้าคุณผีโผล่มาวินาทีแรกของเรื่องอ่ะ ผมมาเบ้ใส่หน้าคุณอย่างเงี้ย คุณก็ไม่กลัวนะเว้ย ใช่ป่ะผีเดินมาเบ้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 อย่างเงี้ยไม่กลัวเพราะว่า เราไม่ถูกบิวอัพเข้าสู่สถานการณ์เราไม่ได้ถูกบิวอัพเข้ากับอะไรเลยอ่ะ เพราะมันไม่มีสถานการณ์ตรงนั้นไม่มีความมืดไม่มีความกลัวไม่มี story ไม่มีตัวละครไม่มีสิ่งที่ตัวละครพูดเพื่อบิวอัพความอารมณ์ความรู้สึกของคุณเพื่อให้คุณรู้สึกว่ามันน่ากลัว หนังเรื่องนี้ก็เหมือนกันคือพอมันไม่ได้บิวอัพให้กูกลัวกูจะแบบ ต่อให้มึงวิ่งเป็นตัวอะไรก็ตามแต่เป็นหมาเป็นแมวเรื่องวิ่งทั่วมันก็ โทษมันก็ไม่ได้สร้างความกลัวได้เพราะว่ากูไม่เชื่ออยู่แล้วไงกูไม่เชื่อมึงที่มึงเล่ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะเออ แต่ก็พูดงั้นนี้คือคือในแง่ของความสร้างความหลอนความกลัวมันไม่ได้ make sense นะแต่พวกฉาก jump scare เนี่ยมันก็ยังไงนะอยู่อยู่โผล่มาแม่มุมห้องเงี้ยอ่ะผมก็ตกใจ แล้วมันก็นำไปสู่อีกเลเวลหนึ่งว่าอ้าวไอ้เหี้ยแล้วใครใส่เสียงดนตรีประกอบ jump scare วะเนี่ย เห็นไหมพอมันพอมันหลุดกรอบมันก็ยิ่งไปสร้างความกังขาต่อสิ่งที่มันจะเล่าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น พอมันเป็นสารคดีตอนแรกตอนหลังๆมันก็เริ่มจะเป็นมันเริ่มจะเป็นหนังอะพอมันเป็นหนังสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาเป็นองค์สามซึ่งบางคนชอบบางคนบางคนชอบบางคนไม่ชอบแต่ผมผมชอบในแง่ที่ว่าเออมึงก็มึงก็ไปไปเลยมึงก็เป็นแบบนี้ไปเลยผมผมไม่ได้มีปัญหาในการที่จะเป็นแบบนั้นผมไม่มีปัญหาการเป็น องค์สามที่ที่เลือกจะเป็นสยองขวัญในแนวนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมันน่าสนใจ มันน่า enjoy แล้วมันก็ดูกับเป็นเป็นมากกว่าแค่หนังผีที่เราเคยเห็นธรรมดาทั่วๆไป ผมรู้สึก happy ที่มันเป็น ในรูปแบบนั้นด้วยซ้ำนะ เพียงแต่ว่า อย่างที่บอก พอมันไม่สามารถที่จะทำให้เรามีความเชื่อความอินกับสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์สองได้เพราะองค์องค์สามแล้วมันก็ มันก็ดูความเอาสนุกอะดูว่าเอ้ยไอตัวนี้เป็นไอ้นี่ทำนี่ไอ้นี่ทำนั่นไอ้นั่นทำนี่ ทั้งที่มันควรจะให้เรารู้สึกกลัวหรือเปล่า กลัวหลอนจิกบอก สิ่งที่เราได้คือความตกใจไอ้นี่ผมไอ้นู่นไอ้นู่นผมไอ้นี่ไอ้นี่ผมไอ้นั่น จนสุดท้ายแล้วในเรื่องความน่ากลัวต่างๆที่ที่บิวอัพตัวละครบางตัวมาเพื่อโอ้โหบิวอัพตัวนี้เป็นตัวละครแบบมันต้องน่ากลัวมากๆมันมันไม่ได้ผลนะครับมันไม่ได้ผลบทพูดบางอย่างก็ทำให้ผมรู้สึก ฮาแทนที่จะแบบ มึงพูดอย่างนี้เลยเหรอ แล้วผมรู้สึกว่า บางคนจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเขาตั้งใจทำให้มันแบบบ้าตั้งใจทำให้มันแบบเวอร์ไปเลยผมรู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้มัน มันไม่ได้เวอร์วังอะไรกันนะมันก็อยู่ในระดับที่เราคาดหวังได้ เดาได้ ถ้าคุณอยากจะเวอร์คุณต้องไป Malignant นะถ้าจะเวอร์คุณไป Malignant เลยมันต้องมันต้องเบอร์นั้นอะเบอร์นั้นถึงจะโม้ได้ว่าโอ้โหเราไปสุดว่ะเราไปบ้าที่สุดว่ะเราไปบ้าแบบสุดๆเลยผมรู้สึกว่าอันนี้มันก็จะพยายามแบบอยู่ในโลกแห่งความจริงอยู่อยู่แบบเออเออเออมันมีความมีใจเหตุผลอะไรต่างๆรองรับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ต้อง Malignant ต้องระดับ Malignant ผมจะรู้สึกว่าเออมันบ้าหรือไม่ก็เป็นแบบ คือในที่พี่โจเคยพูดผมผมตีลังที่เนี่ยตีลังกาคุยหนังเออ Hero Talk คุยว่าเป็น Planet ไปเลยเป็นแบบเวอร์เวอร์แบบจบแบบจบแบบจบใหญ่กว่านี้ไปเลยแต่นี่ก็เลือกที่จะจบ จบเล็กแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะไอ้ moment สุดท้ายของเรื่องอะ scene สุดท้ายของเรื่องอะ ผมรู้สึกว่า มึงใส่ทำไม คือ หนังทั้งเรื่องมึงไม่ได้มีปลายเปิดเลยหนังทั้งเรื่องมึงชัดมาก คือจะมาบอกไอ้ตัวละครมาตั้งสงสัยในความเชื่อของตัวเองทั้งที่ก่อนหน้านี้แม่งจะแทบจะอีกนิดนึงมึงปล่อยพลังแล้วอะ คือมึงมีคือตัวละครมันมีญาณทิพย์แล้วอะมึงจะให้มันมาตั้งมาตั้งข้อสงสัยอะไรอีกอะมันรู้ในสิ่งที่คนอื่นๆไม่รู้อยู่แล้วแบบระดับแบบอีกเลเวลนึงเลยอะ เพราะฉะนั้นคือจะมาแบบ จะมาให้ตัวละคร <laughs> ตั้งข้อสงสัยอะไรบางอย่างผมรู้สึกแบบโอ้มัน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 ไม่ได้เลย คือ เอ่อผมจะนึกถึงหนังเรื่องนึงเสมอนะ เอ่อ The Curious Case of ไอ Emily เลยสักอย่างอ่ะผมจะ Emily Rose มั้ง นั่นเป็นหนึ่งในหนังที่เป็นเชิงนางสารคดีอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำประสบความสำเร็จได้คือเขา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  เขาเรียกว่าเขายืนอยู่ตรงกลางได้สำหรับเฮ้ย อันนี้คือ act of God หรือ มันเป็นมันเป็นเรื่องความเป็นคนบ้าอันนั้นหนังเรื่องนั้นเขาจะเขาจะสามารถยืนอยู่ตรงกลางตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องได้ ยืนอยู่ตรงนั้นเลยเลย แล้วก็ทำให้เราเอออะเอออะเอออะจะไปทางโน้นไหมจะทางนี้ทางไหนตลอดทั้งเรื่อง แต่เรื่องนี้คือคือมึงให้กูยืนอยู่ฝั่งซ้ายมาตลอดทั้งเรื่อง แล้วตอนจบมึงบอกเอ๊ะจริงๆแล้ว อาจจะทางขวาก็ได้นะ แต่ทั้งเรื่องอ่ะมึงซ้ายแล้วหลักฐานทางซ้ายทางการซ้ายของมึงเนี่ยซ้ายมาตลอดเลย แล้วบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่ามันอาจจะทางขวาก็ได้นะท่านนายลองคิดดูตอนจบผมก็มานั่งคิด มันจะขวาได้หรอวะ มันจะมีซีนซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวละครมันมีข้อมูลจาก การที่มันทำพิธีกรรมต่างๆซึ่ง มัน ตำตำรวจยังหาไม่ได้แต่ จากการนั่งเฉยๆแล้วรู้อะ คือผมก็เลยรู้สึกว่ามึงจะบอกกูว่ามึงอยู่ทางขวาทั้งทั้งที่มึงซ้ายขนาดเนี้ยซ้ายจนแบบซ้ายจนแบบกูนึกไม่ออกว่ามึงจะขวาได้ยังไงอ่ะ มันก็เลยแบบ moment สุดจบของผมก็เลยเป็นแบบ moment อีก moment หนึ่งที่ค่อนข้างจะหาว่า มึงไม่มีเหตุผลเลยเพราะว่าตลอดทั้งเรื่องมึงอีกนิดนึงมึงปล่อยพลังกันแล้วมึงมึงมีญาณทิพย์กันแล้วมึงไม่น่าจะต้องมาสงสัยอะไรกันอีกแล้ว คือเขาไม่คือทั้งเรื่องมันไม่สามารถที่ ที่จะสามารถยืนบนเส้นแบบที่เอมิลี่โรสยืนได้ พอมันทำแบบนั้นไม่ได้แล้วพอมาจะมานั่งจบแบบ หรือจะเป็นขวานะมันก็ มันก็ไม่ได้อะครับมันก็ไม่ได้ เนี่ยคือ คือประเด็นอะทั้งหมดทั้งมวลนะให้สรุปนะปัญหาคือ มึงเล่าสารคดีทำไม <laughs> ถ้ามึงไม่ได้อยากทำสารคดีก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องเล่าแบบสารคดี เพราะมันทำลายตัวเองคือถ้าตั้งกฎแล้วก็ต้องอยู่ในกฎ นึกออกไหมตั้งกฎแล้วก็ต้องอยู่ในกฎอ่ะคือผมไม่ได้ ผมไม่มีปัญหาการตั้งกฎเวอร์นะเว้ย อยากตั้งกฎเวอร์มันก็ตั้งเลยบอกเลยเรามีกล้องสามสิบเจ็ดตัว อาจจะให้ตัวละครในเรื่องในเรื่องที่ ในเรื่องนี้เป็นตากล้องต่างๆอาจจะมีคุยกันนะแค่แม่ง ยังไงเราต้องถ่ายให้ได้นะเว้ยเฮียแม่งมึงห้ามหยุดถ่ายเด็ดขาดนะเฮียแม่งต่อให้แม่งบอกให้มึงหยุดถ่ายมึงอาจจะเอากล้องไปเก็บซ่อนกล้อง นู่นนั่นนี่เฮียต่อให้มันไล่มึงมึงก็ต้องถ่ายให้ได้นะเว้ยเฮียนี่มันงานผลงานที่เราจะพิสูจน์สิ่งนี้ออกมาให้ได้อาจจะมีแอบคุยกันนู่นนั่นนี่หรือให้แบบ ให้มี motivation ให้กับตัวละครพวกนี้ว่าทำไมมึงยังต้องถ่ายขนาดนี้มึงมึงมี motivation อะไรไหมหรืออะไรก็ได้ให้มันนิดๆหน่อยๆหรือแบบ มีการนู่นนั่นนี่คือคือ คือเป็นสิ่งที่ให้เราไม่รู้สึกว่ามันมันเป็นความเหนือจริงอะความแบบเวอร์วังอลังการคือคือใส่มาเล็กๆน้อยๆให้เรารู้สึกสักนิดนึงได้ก็ได้อะแต่เรื่องนี้มันก็มันก็ไม่ได้มีนะ รวมทั้งตอนจบต่างๆก็พอจบพอเลือกจะจบแบบหน้านั้นนะตอนเลือกจะจบหน้านั้นคำถามเลยคือ อะไรที่สารคดีทั้งหมดที่ที่ที่กูดูมานี่นี่ยังไงวะ คือมันมันเริ่มต้นเป็นสารคดีแล้วก็จบเป็น อ่ะแล้วที่กูดูมานี่ใครใครเป็นใครเป็น คนทำเนี่ย อ่ะแล้ว แล้วก็ดูเลยไปเนี่ย คือมันมัน คือมันจบโดยที่แบบ <laughs> จบโดยที่แบบหืมหืม ฮะ เหรอ คือผมผมผมก็ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนที่ดูหนังรู้เรื่องระดับหนึ่งนะคือผมรู้สึกผมเป็นคนดูหนังรู้เรื่องแล้วผมก็เป็นคนจดจ่อเวลาดูหนังผมยังรู้สึกว่า ได้เหรอวะ มันจบโดยการแบบ แบบนี้ได้เหรอวะก็ก็ พูดไม่ถูกไม่เต็มปากอ่ะเออมันมันมันน่าเสียดายตรงที่อย่างที่ผมบอกมันน่าเสียดายตรงที่องค์ประกอบต่างๆรอบๆตัวมันอ่ะดีมาก ซีนต่างๆดีมากเพียงแต่วิธีคิดวิธีการเลือกเล่าเรื่องแบบนี้มัน มันมันทำร้ายตัวเองครับมันมันมันทำลายตัวเองไปซะเปล่าๆมันทำให้ความน่าเชื่อถือต่างๆองค์ประกอบต่างๆที่เขาโอ้โหเซตมาให้มันน่าเชื่อถือมากๆมันกลายเป็นแค่ เรื่องตลกอ่ะเออมันกลายเป็น ไม่ใช่ ร่างทรง อะไรวะไม่ใช่ร่างทรงย่าบาหยันอ่ะมันเป็นแค่ ร่างทรงโดราเอมอนที่แบบเราเห็นก็รู้สึกว่ามันมันปลอม มันตลก มันไม่มีความน่าเชื่อถือจากที่ร่างทรงย่าบาหยันที่แบบอุ๊ยน่าน่าเชื่อมากในองค์แรก องค์สองก็กลายเป็นร่างทรงโดราเอมอนแล้วก็พยายามโดราเอมอนที่พยายามน่ากลัวนะพยายามจะตัวสั่นเออน่ากลัวโดราเอมอนหยิบของวิเศษออกมา แต่เราก็รู้แล้วว่ามันปลอม มันมีความน่าเชื่อถือแล้วมันก็ เป็นสิ่งที่เราคิดยิ่งคิดถึงเท่าไหร่ก็ยิ่งตลก มากขึ้นเท่านั้นนะฮะ อันนี้คือส่วนของการรีวิวร่างทรงก็จบเพียงแค่นี้นะครับ